สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูชุดหุ้มเบาะแบบโซฟาใน Yaris ห้าประตูปี สองพันยี่สิบสาม กันนะ อ่าความพิเศษของตัวโมเดลนี้ก็คือ เขาจะเอาตัวเบาะรุ่นท็อปของตัวตัวก่อนๆนะครับ ก็คือตัวรุ่น S เนี่ยมาใส่นะครับ ตัวฟังก์ชันเบาะก็คือมันจะเป็นเบาะปีกเบาะสองชั้นนะครับอ่าลักษณะการติดตั้งก็จะแบบนี้ นั่งนุ่มแน่นอนข้างในจะเป็นใยสังเคราะห์นะครับ นุ่มๆแบบนี้เลย ลูกค้าเลือกเป็นหนังดำล้วนนะครับอ่า คมเข้มเข้ากับตัวรถเลย ดูแลง่ายครับ ในส่วนหลังเบาะก็จะมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ เหมือนเดิมตัว พนักพิงนะครับ ขออนุญาต เหมือนเดิมนะครับ ตัวพนักพิงเป็นงานตัดตรงรุ่นนะครับ ก็จะพับได้เหมือนเดิมแบบนี้ ลักษณะเป็นแบบหกสิบสี่สิบ อ่า ใครสนใจตัวชุดหุ้มเบาะ Yaris นะครับ เบาะยังเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าพอปีนี้เนี่ยเขาใส่เป็นตัวเบาะแบบอ่ารุ่นท็อปมาแล้วเนาะทุกคัน ยังไงทางร้านเราออเดอร์งานตัดตรงรุ่นทุกคันนะครับอ่าจะมีขั้นตอนการสั่งสินค้าสั่งประมาณ เจ็ดวันผลิตนะครับ แล้วก็มานัดติดตั้งที่หน้าร้านประมาณสองชั่วโมงไม่นานนะครับ สวยๆแบบนี้เลย สนใจหนังสีอะไรได้สีอะไรแจ้งได้นะ ขอบพระคุณครับ